สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีThamduay ช่วงช่วยด้วยช่วยได้ โดยผมคนส่งสารขจรศักดิ์ ชาวเจริญรัตน์ครับคุณผู้ชมครับ เรื่องของบ่อขยะโรงงานขยะณขณะนี้นะครับ ไปที่ไหนชุมชนนั้นก็จะหวาดกลัวกันเลยทีเดียว ตอนแรกอาจจะมองเป็นเรื่องใหม่นะครับ แล้วก็เออดีเหมือนกันนะ เศรษฐกิจก็มาคนก็จะมีงานทำนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆนะครับ ชุมชนที่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ก็จะ เล่าเรื่องออกมาว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไป ธรรมชาติเปลี่ยนไป แหล่งน้ำเปลี่ยนไป สุขภาพเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้โรงงานแบบนี้ไปที่ไหนก็จะมีคนคัดค้าน แต่ว่า สถานที่หนึ่งที่ผมอยากจะพาไปก็คือไปที่บ่อทองกันนะครับ ว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้จะเหมือนกันกับที่อื่นหรือไม่ เราไป สัมภาษณ์คุณสุชาติธนอมรพันธ์ ตัวแทนกลุ่มรักคลองมือไซที่มีการคัดค้านโรงงานขยะรีไซเคิลอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุชาติครับ การรวมตัวคัดค้านครั้งใหญ่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยทำไมถึง ถึงถึงหมดความอดทนแล้วหรืออย่างไรถึงขนาดต้องมีการรวมตัวกันนะครับผม
อ๋อ ไอการรวมตัวเนี่ย มันเป็นเป็น เป็นปกติเลย เพราะว่าทางอำเภอเนี่ย มีอุตสาหกรรมจังหวัดเขาได้แจ้งมาครับว่า จะมีการทำประชาประชาพิจารณ์
ครับ
ไอโรงงานของ เอ่อคนที่จะมายื่นความจำนงฮะ
ครับ
ในในการสร้างโรงงานรีไซเคิลเนี่ย
อือฮึ
แต่ทีนี้ ข่าว มันก็ค่อนข้าง ข่าวคัดค้านนะค่อนข้างจะรุนแรง ทางโรงงานเขาก็ทางโรงงานเขาก็พอทราบข่าว
ครับ
เขาก็เลยยื่น อขอเลื่อนการทำประชาคม
อือหือ
เพียงหนึ่งวัน
โอ
ก่อน้ก่อนการทำประชาคม
ครับ
ชาวบ้านก็มันก็เลยเกิดความสงสัย แล้วก็ บางคนก็ลางานมาแล้วครับ
ครับ
เขาก็ตั้งใจที่จะมาเพื่อจะ ยกมือคัดค้าน
อือหือ
ที่มาแล้วเนี่ยเวทีที่จัดทำประชาคมที่เทศบาลท่าทอง
ครับ
มันก็ถูกยกเลิกไป
อือหือ
แต่ทางกลุ่มพวกเราเนี่ย ก็ได้ มีการปรึกษาหารือ กับทีมงานมีนักกฎหมาย แล้วก็มีกลุ่มอนุรักษ์มูลนิธิ
ครับ
สิ่งแวดล้อมเนี่ยครับเขาให้คำแนะนำ
ครับ ครับก่อน
เรา มันก็เลยมีที่มาของการรวมตัวกัน ของของคนประชาชนในหมู่ห้านี่เยอะมากครับในวันนั้น
ครับ ครับก่อนที่เราจะสนทนากันต่อนะครับขอคุณสุชาติช่วยหมุนกล้องหันไปดูนิดนึง
อ่าได้ครับ
เข้าใจว่าอยู่ตรงข้ามบ้านคุณสุชาติเลย
อ่าครับครับ
<laughs> อยู่ อ้าวโรงงานนี้ มาตั้ง เมื่อปีอะไรครับผม
นี่ละเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
อ่าเห็นเลยมามาตั้งเมื่อปีอะไรครับผม
ปีนี้แหละครับเพิ่งมาเริ่มปีนี้แหละช่วง ประมาณสักสองสามเดือนที่ผ่านมา
ครับ
แต่ก็
ทีนี้ คุณคุณสุชาติครับ
มีการปรับพื้นที่ครับ
โรงงานขยะรีไซเคิลเนี่ย มันมันไม่ดีเลยเหรอครับหมายถึงว่าพอเราเรายังไม่ได้รู้หรือเปล่าว่าข้อดีข้อเสียหรือว่าเราศึกษากันมาพอสมควรละเราสรุปว่าเราสรุปยังไง
เราค่อนข้างจะรู้ข้อมูลที่ชัดเจนนะฮะ เพราะว่า
ข้อมูลเป็นยังไงที่ชัดเจนที่ เทียบ
จาก
ข้อดีข้อเสียแล้วมองยังไง
จากหลายๆสื่อที่เขาออกข่าวข่าวกันนะฮะไอ้โรงงานประเภทพวกเนี้ย
อือหือ
ผมพูดตรงถ้ามันดีจริงอ่ะ เขาก็ต้องไปอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมีการ จัดการบริหารที่ดีอ่ะ
ครับ
ผมว่าโรงงานพวกนี้มันประเภทมันก็คงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อ๋อ
ที่เขาถึงส่วนใหญ่ก็จะมารับรอบทำในพื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่ถูกๆคือมันสามารถที่จะ
ครับ
รักเอ่อ เรียกว่ายังไงอ่ะเอ่อ หลบเลี่ยงได้อ่ะเพราะว่าถ้าเขาอยู่ในนิคมจริงๆเนี่ย
อือหือ
พวกนี้มันมีมาตรการที่เข้มงวดมาก
ครับ ก็คือ
ครับเนี่ย อันนี้ที่ผมแพนเนี่ยฮะเนี่ยหน้าบ้านผมเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วแล้วพี่มองดูฮะดูรอบๆเนี่ย มันเป็นเกษตรกรรมนะฮะพื้นที่เกษตรกรรมอ่ะแล้วแล้วเนี่ยครับส่วน เขาลูกนี้ฮะดูแนวเขาลูกนี้นะก็เป็น
อืมอืม อืม
นี่เป็นแหล่งต้นน้ำของน้ำที่จะลงไปอ่างรัชโลธรเลย
โอ้
อ่างรัชโลธรนี่ห่างจากตรงจุดตรงนี้ประมาณสักห้ากิโล
โอ้โห
ตรงนี้เราเรียกว่าเนี่ย จุดเริ่มต้นที่เขาเข้ามาครั้งแรกเนี่ย เราก็ได้ ทำการ ประชุมสหรือกันแล้วว่าเราก็ไม่เอา
ครับ อืม
อะแต่ว่าพอระยะเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนเนี่ย โรงงานก็มีการมาปรับพื้นที่มีการซื้อขายที่เรียบร้อยแล้ว
อืม โอ้โห
ซึ่งจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดข้อ กังกังขามาก
ครับ เมื่อคุณสุชาติเล่าว่า ก่อนจะมีการทำประชาพิจารณ์กันใช่ไหมครับแล้วก็มีการยกเลิกกันไปตอนแรกตอนแรกบอกจะมีการมาบอกแค่วันเดียวก่อนใช่ไหมครับและสุดท้ายชาวบ้านก็รวมตัวกันคัดค้านเลยและเขาจะเขาจะมีการจัดประชุมใหม่ไหมครับเขาจะมีการขอเชิญชาวบ้านเข้าประชุมใหม่ไหม
ก็เราเคยออกข่าวในช่องไทย พี บี เอส ไปนะเขาก็
ครับ
อุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ได้ชี้แจงว่าอันนี้มันเป็นตามกฎหมายสี่สิบห้าวัน
อืม
ยื่นครั้งแรกที่เขายกเลิกไปเนี่ยก็คือจบไป
อืม
แต่ว่าเขาก็มีโอกาสจะยื่นยื่นอีก
โอ้
แต่ต่อเมื่อ เขาทำความเข้าใจกับชาวชุมชนในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย
ครับ
แต่เราเราเนี่ยทางเรา ได้ยื่นรายชื่อคนคัดค้าน
อืมอืม
ถ้าไปทั้งหมดสี่หน่วยงานนะ
ครับ
ก็จะเป็นมีที่อำเภอ
อืมอืม
เทศบาลท่าทอง
ครับ
อ่าแล้วก็จังหวัด ผู้ว่าเรียนผู้ว่าแล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัด
ครับ
เราได้ยื่นหนังสือไปหมดแล้ว
ชาวบ้านเป็นหนึ่งเดียวกันหรือไม่หรือมีการแตกออกไปมีบางกลุ่มสนับสนุนมีบางมีกลุ่มบางกลุ่มบางชุมชนไม่เป็นไร คัดค้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทุกคนในหมู่ห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราไม่เอาโรงงาน
อ่าฮะ
เราคุยเราได้คุยและปรึกษาหารือกันแล้ว ครับ
ครับ ตอนนี้ตั้งแต่คัดค้านไปโรงงานคืบหน้าอย่างไรบ้างครับแล้วแล้วเริ่มขนขยะเข้ามาหรือยังหรือยังขยับอะไรไม่ได้เลย
อ๋อตอนนี้มันเป็นในส่วนของการก่อสร้างอยู่
โอ้
ก็คงจะเป็นไป ไปตามที่เขาตกลงในสัญญากันนะแล้วนี้เราก็ไปห้ามเขาไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของการก่อสร้าง
ครับแสดงว่าก่อสร้างก่อสร้างยังเดินหน้าอยู่
เพราะเทศบาล เพราะเทศบาลก็ได้ออกใบอนุญาตให้เขาไปแล้ว
ครับ
แต่ในส่วนของใบประกอบกิจการ
อือฮึ
หรือการนำเข้าเครื่องจักรมา ประกอบ อุตสาหกรรมเขาเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องยื่น ยื่นไปที่อุตสาหกรรมจังหวัดขอประชาพิจารณ์อีกรอบหนึ่งอยู่ดีครับ
ครับผม โอเคทางชุมชนนะครับมีการประชุมกันถี่ไหมครับมีการ หรือ รวมตัวกันเพื่อที่จะนัดหมายทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ก่อนที่ จะมีการจัดทำประชาพิจารณ์เนี่ย พวกเราก็ในกลุ่มของรักท่าทอง
ครับ
เราได้มีการประชุมกันครั้งหนึ่ง ก่อนที่โรงงานยังยังไม่เกิดนะ
ครับ
ช่วงที่มีการปรับพื้นที่เนี่ย
อืม
เราก็ได้ไปรวมตัวกัน แล้วก็ร้องศูนย์ดำรงธรรมไว้แล้ว
โอ้
พอดีโรงงานจาวาที่เขาไปขอยื่นใบอนุญาต ศูนย์ดำรงธรรมก็แจ้ง จังหวัดมาคือให้อำเภอจัดทำ
ครับ
เวทีประชาพิจารณ์
อืม
ขึ้นมาครับ
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวคืบหน้าอย่างไรเราจะติดตามนะครับแล้วก็เราก็จะ ขอเชิญคุณสุชาติให้สัมภาษณ์อีกนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณสุชาติครับเอาละครับรายการ
ได้ ได้ครับได้
ทำดีThamduay ช่วงช่วยด้วยช่วยได้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเรื่องร้องทุกข์อยากจะระบายหรืออยากจะฟ้องแผ่นดินรายการทำดีทำด้วยช่วงช่วยด้วยช่วยได้จะเป็นสื่อกลางให้กับท่านนะครับวันนี้ผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาเจริญรัตน์ต้องขอลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยเพราะว่าการติดตาม จะทำให้ สังคมได้รับรู้ข่าวสารมากยิ่งขึ้นวันนี้ต้องลาแล้วสวัสดีครับ